เนี่ย
เหลืองเปล่า
บุ๊บเหลืองครับผม
ไม่เหลืองเลย
เหลืองเหลือง
กรอบนอกนุ่มในป่ะ
กรอบนอกนุ่มในครับเนี่ย นี่แหละ เนื้อเหนียวหนึบ
ไม่เหนียวเหนอะถ้าก็เหนียวเหนอะอ่ะเดี๋ยวก็ให้ก็เหนียวดิ
หัวใจจะสลาย เนี่ย
เฮียบอกเหลืองเหลือง
ให้ก็เหนียวเหนอะ
เนี่ยชอบพูดเล่น
สามลูกกรอบแต่กรอบนอกนุ่มใน
ไม่ต้องแกะก็ได้เนี่ยของฟรี
เฮีย เฮียบอก เฮียบอกลูกใหญ่ๆไปเลย มีเยอะครับวันนี้ยังเหลือเยอะอยู่นะ
รุด
จัดไปใหญ่ๆเลย
เนี่ยชอบแซว สนุกสนานไปงั้นแหละ
เดี๋ยวเจอแหละของจริงด้วย
ครับ <laughs>
ของทั่วไป
ของจริงของจริง
ไม่ต้องใหญ่ก็ได้นะเอาเนื้อเนื้อดีๆเหลืองๆ
ยังอีกเยอะยังอีกเยอะครับ
ลงกระเป๋าเงินมาเดี๋ยวกลัวลืมเอากระเป๋าเงินมายุ่งเลย นี่เละไป
นิ่มไปใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ
เอาถุง
นี่นี่
เอาเอาไม่ไม่แข็งเอาไม่เละไม่เละ
ไม่เละ ครับเนี่ย
ไม่เหลืองเลย
นี่แหละ
โอเค
เนื้อนุ่มหวานมัน
อืม
อีกลูกหนึ่ง
อร่อยนะ
อร่อยจริงครับ
อร่อยอร่อย
จะมาครับ
เออนี่
ลูกค้าบอกกลับมาจัดเต็มแน่ <laughs>
เออ นี่โอเคเละ
โอเคสามโลเฮ้ยสามลูก
สามลูก สามลูกครับ
สามโลครับเนี่ยพอดีเลย
เท่าไหร่ก็เท่านั้นเนี่ย
สองแปด สามหนึ่ง แกะเลยนะครับผม
จัดไป
จัดไป เนี่ยลูกค้าประจำมาทุกปี
ใช่ใช่ผมผมจำได้
จำได้ไหม
จำได้ครับ
อันนี้จำได้อีกไม่เคยเจอเลยมาจำได้อีก
ไม่ ปีที่แล้วเฮียก็บอกว่าเอาเหลืองๆฮะ
ดูดิ
เอาอีกแล้ว
ใช่ไหม
<laughs>
เอาอีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวผมต้องกลับไปดูคลิปตัวเองก่อน
แม่ให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานอีกแล้วโอ้แม่ง
โอ้
หัวเราะไป
จริงๆครับเฮีย
ได้ได้ได้
เฮียลูกค้าประจำของเฮียรักเลย
เดี๋ยว
ดูดิ สวยๆยั่วๆเลยนะครับ สามสิบสาม
เอาเนื้อแบบไหนจ๊ะ ต่อไปก็คิวใครเนี่ย
คิวต่อไปสามห้า
นี่
สามห้า
สามห้าฟ้าสามแปด
อ๋อ
ป้านั่งก่อนได้ครับ
ครับ
ถ่ายไปถ่ายไปเอาตามอง
อ๋อ
นี่ใคร
อ๋อ ครับครับครับ
นี่ใคร ผมอ่ะ
ครับ
นี่ใคร นี่ใคร
อืม
เดี๋ยวเปิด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 เสียงนี้ใครรู้ป่ะ
ฮะ
นี่ใครรู้ป่ะ
ไม่ไม่รู้อะ
อ่ะ
อืม ครับ
ใครจะไปพูดพูดเสียงนะเว้ย
ห้ามอยู่แล้วเนี่ยไม่รู้กินพอดีไหม
เสียงไม่เป็นเรื่อง
ครับครับ
เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวเฮียเดี๋ยว
บ้านใครที่รักตาย จะเปลี่ยนก็ได้นะถ้าแม่ดี
ไม่แข็งไปป่ะ
รู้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 เปล่าตอนไหนไหนรู้ใช่ไหม รู้เปล่า
รู้เฮีย
รู้
สามลูกเปลี่ยนเปลี่ยนกี่ลูก
ฮะ
เปลี่ยนเปล่า เปลี่ยนหรือเปล่าไม่ได้เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนนี่ของเฮียอยู่นี่
ไม่ คนละคนละเจ้า
ไม่ไม่กล้าเปลี่ยนหรอกเฮีย
อ่ะ เข้าไป
ลุงรุดครับ ของเฮียพอดีแล้ว สามถุงมาแล้ว คนสวยมารับแล้วนะครับ จัดไป
ทีนี้เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าผมนั่งกับใคร อย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวออกรายการ
ครับผม
ผมเตรียมอยู่ว่าจะพูดหรือไม่พูด
เหรอ
ต้องรอให้เฮียสั่งก่อน
ครับ
เอ้ามีลูกแล้ว หนึ่งสองโอเค
สองลูกครับ นี่ลูกที่สอง
อ้าวเปล่า มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ผมเพิ่งมาเมื่อกี้ครับผม
อ้าว
สวัสดีเฮียรักด้วยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ๊มะปางกับน้องรุ่นด้วยนะครับผม
เล่นละครอีกแล้ว
นี่เล่นละคร
เล่นละคร
มันต้องแบบนี้ครับ
เล่นละครอีกแล้ว เฮ้ย แป๊บนึงนะพี่นะ
ไม่ค่อยเหลืองนะรักไม่เหลือง
สวัสดีสวัสดีไปยังแฟนเพจ
ครับเฮีย
ประมาณนี้ใช่ไหม
ร้านเฮียรักเจ๊มะปางทุเรียนหมอนทองด้วยนะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามกด
เฮียรถจอดไว้นี่
subscribe ในช่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเฮียตามซื้อแต่อยู่โน่นอยู่ซอยโน่น
แฟนเพจ Facebook ด้วยนะ ครับ
เฮียบอกว่ายิ่งยิ่งมายิ่งร้านเล็กลงเล็กลง
ของแท้ ครับ เล็กลงก็
โควิด
คุณภาพ
ตอนแรกนึกว่ามันจะนะไปได้สวยพอโควิดมาเนี่ย
ครับ
drop เลย
เหรอ
ก็โอเคอยู่นะครับนี่
หรือมีหรือ
พูดพูดแบบซอฟๆ
หรือมีข้าราชการมารังแกเปล่า
เฮียเฮียไม่โทรมาไม่โทรมาหาแม่ค้าก่อน
อืม
โทรแล้วเช้า
ใช่ไหมพระปาง
โทรแล้ว
เครื่องไว้ก่อนเลยเออ มันอยู่ตั้งสองคิว จอดรอตรงไหน
อย่าพูดมากนะเดี๋ยวรักเดือดร้อนใช่ไหม
ครับผม
<laughs>
พูดแล้วเฮียไม่อยู่ผมอยู่คนเดียว
อืม <laughs>
เอาเบอร์ผมไปไง
โทรไปเฮียนอนหลับ
เนาะนี่หน่วยนี่ไอ้ไอ้เยอะ
เออไม่เดียว เอาไปที่ไหนมาไหม
เฮ้ยหนุ่มหนุ่มแยกแยกสองถุง
ครับผม
สาม
สามลูกเนี่ยถามว่าตัวดำๆปีที่แล้วไปไหนมา
สามลูก ครับ แล้วก็รุดดำครับเดี๋ยว
เออเดี๋ยวนี้ดูดีขึ้น
อ๋อ ปีที่แล้วที่ว่าไปเลี้ยงไอ้นี่วะ
ไม่ใช่
ที่ว่าไป
พอบดทุเรียน
เลี้ยงวัว
ไอ้รุ่นมันก็มันไม่ใช่มันขาวขึ้นเพราะ นอนอยู่ในห้อง
อ๋อครับ
ไม่ทำอะไรก็ขาว
<laughs>
เบาเบา
ครับ
ดึงเก่งออกไปนะ
มาครับมาเลย
ดึงไว้ท้ายรถก็ได้
ไอ้
โอ้แม่งใช้ทุกงานเลยใช้ทุก
มาเลย ได้ได้ครับบริการกันครับ
ครบสามลูกยังรัก
ครับเนี่ย
สามลูกก็พอเหรอยัง
อีกลูกหนึ่งครับ
ใส่สองถุง
นี่ลูกที่สามครับเนี่ย
ใครละแกโทรมาหาได้จะช่วยซัก
ครับผม จัดให้
โอ้เวลาทำงานไม่เห็นแต่งชุดเสื้อยืดเกงขาสั้นเลยฮะ
สองแปด
โอ้แต่งตัวดีใส่สูทผูกไทฮะมาหาแล้วเสื้อยืดเกงขาสั้นเนี่ย
ได้ <laughs> ครับครับ
ดูเฮียระดับไหน ธรรมดาต้องผูกเนคไทใส่สูทเนี่ยอันนี้เฮียดูเฮียใส่สบาย
ครับ ใช่วันวันสบายสบายต้องแบบนี้ครับ มาแบบนั้นไม่ได้เดี๋ยวแตกตื่น
อืม
กลับไปนี่มาซื้อรอบแรกของปีนี้แล้วปีนี้ไม่อร่อยเป็นเรื่องนะเว้ย
<laughs> อร่อยเหมือนเดิมครับ นี่ดูดู นี้ ลูกนี้ของเฮียสามลูกเฮียบอกเอากรอบนอกนุ่มในหมดเลยนะครับ เนื้อมันก็จะ ไม่เหลืองเท่าไหร่นะเป็นเนื้อห่าม มันจะออกห่ามๆแต่ก็หวานมันครับหวานมัน
ตอนแล้ว ตามเงินอยู่ที่กัน
ขายดีกว่าเดิมไหมพอพอใกล้โควิดไม่ค่อยดี
ดีดีเฮียดีเหมือนเดิมครับ
เหรอดีแล้วดีใจด้วย
ถ้าหน้าทุเรียนเข้ามานี่ ขายดีเหมือนเดิมครับ
ดี ดีใจด้วยดีใจด้วย
ไม่ดีกว่าเดิมนะเฮียเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อ๋อ
ไม่กว่าครับเหมือนเดิมไม่เฉย
ผมจะกลัวผมหรอก ไม่ได้เรียกสรรพากรมาก็แล้วกัน
ครับพอเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัว
โอเคโอเค
ขอบคุณแล้ว
ได้
ได้ดีแล้วดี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 ด้วย
ครับเฮียขอบคุณมากครับผมเอาให้เฮียหน่อยมาส่งเฮียไหม
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ครับผม ต่อไป
สองถุงใช่ไหมหนู
ของเฮียคิวเท่าไหร่
สามสี่
สุกพอดีสองลูกเอาสุกพอดี
สุกพอดีสามลูกจัดไป
น่ะเห็นปะ
<laughs> ไหนไหน นี่ครับตุง
เนี่ยคิดเลย ได้ปะ
ได้ไหมครับได้แล้วครับ ได้ครับลูกนี้
เนี่ยฟัง
คิวนี้ก็สามลูก
ไม่ได้ครับ
ลูกนี้ได้ครับ
เอามาได้แล้ว
หนึ่งลูก อีก
ก็สุกมาหน่อยปางเร็ว
เดี๋ยวเจ๊ก็คัดอยู่
นี่ไง ลองดูครับเนี่ย แข็งไหม
กินไว้ปะกินไปกินพวกนี้
กินพรุ่งนี้ได้
กรีดกรีดไปเป็นภู
เปลือกบางไหมเบาดู
บางบางครับ มันก็สุกแล้วนะครับ
สุกแล้วแต่พี่เขากินนิ่ม
พอดีใช่อ๋อกินพรุ่งนี้พอดีเลยนะครับใช่ใช่หวานมันจะออกหวานหวาน
แต่ได้อยู่เนาะ เอาลูกจุดให้หน่อยลูก
อีกลูกนึงครับ
สามครึ่ง
สองลูกแล้ว
จดไว้ก่อน
ลูกนี้พนักเก้บอก
มาเททั้งตัวได้ปะ
<laughs> อ๋อเบิ้งได้สีใบเห็นไหมครับ
รุด
ได้อยู่ ขาบอกจัดไป ยิ่งใหญ่ยิ่งภูสวย
เนี่ยเรากดดูครับ
สามลูก
นิ่มดีครับ
อืม
โอเค
จัดไป
สี่สอง
สี่สอง
สี่ลูกครับ แล้วก็ ที่สาม สองแปด ทาง
เฮียรักคนเยอะมากเลยอ่ะ
เฮียมาแล้วเนี่ย
อ่ามาแล้วครับ
นี่
ตาก
สั่งทุเรียนหน่อย
จ้าสามสาม
ดูหน้าอยากกินทุเรียนนี่
เรียนสวยๆมายั่วๆแล้วจ้า
ขีดนะคะ ปอกสองลูก
ไม่ไปว่าถามเราเบื้องนอกเดี๋ยว
วันนี้โลเท่าไหร่นะ
สองร้อยยี่สิบบาทครับ
เลิศค่ะ
เดี๋ยวจะพาฟัง
ปังมาก
แข็ง
วันนั้นเพื่อนหนูก็มาตามที่ร้านใช่ไหมเฮียรัก
แข็ง เอาอย่างนั้นเอาไปลง ไม่ไหลดอก
เยี่ยม
นี่แหละ
ทั้งหมดสองพัน
พี่เบกก็ไปเดินในร่มไปเร็วลูกร้อน
สองพันสามร้อยสิบบาทครับ แมสหลุดอ่ะใส่แมสหน่อย
ใช่ครับ
ถ่ายรูปก่อน มันไม่ถ่ายร้านยายนุชเลยยายนุชมาขายแล้วเพิ่งเห็น ใช่ใส่แมสครับ
สวยขึ้นนะครับ
ฮะ
โค้ช
หนูเหรอ
ใช่ครับ
ไปทำสวยอยู่ อยากกินทุเรียนเนี่ยไม่เก่งกลัวจมูกเลย ไปแก้จมูกใหม่
ไม่เจ็บเลยครับ
เจ็บนี่ไง
อยาก
กินทุเรียนก็หายเจ็บเดี๋ยว
อ๋อ
มาอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะ
อืม
มาถ่ายร้านเฮียรักอีกแล้วค่ะทุเรียนหมอนทองค่ะทุกคนค่ะ มาแบบอุ้ยดูวันนี้มาอัปเดตลูกทุเรียนเห็นไหมลูกใหญ่มากทุกคนดูสิ วันนี้เราก็มาดูเลยนะคะนี่เฮียรักกำลังปอกทุเรียนอยู่ โอ้วันนี้ดูสิคนด้านร้านเลยเฮียรัก เพื่อนหนูบอกร้านนี้แบบทุเรียนฉ่ำมาก
สุดจัด
เห็นไหมดูสิดูเขาปอก ใครจะกินก็สั่งเลยนะคะเอ
สุดสวยเลย
อแบบนี้แหละ แต่ของหนูว่าเอาแบบอันนี้นะเฮียรัก
วันวันนี้
สุกพอดี
อ่าเลิศเห็นไหมเขารู้เห็นไหม
อืมนี่วันนี้เรา เรามาเจอ
เขารู้ว่าเรากินยังไง
เรามาเจอซุปตานะวันนี้
นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับขออนุญาตนะ
อันนี้ช่องพี่อะไรนะ
บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยว
บ่าวนิพนธ์นี่ไง
ใช่ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะนี่โบกัสซุปตานะคะ
ครับผมเข้าไปดูอยู่ <laughs> เราเป็นยังเป็น
นี่เห็นไหมสวัสดีค่ะ
เอฟ ซี กันอยู่นะครับผม
ขอบคุณค่ะนี่ไงอ่าวันนี้มาเจอ
เราจะมา ใช่มาเจอตัว
พี่บ่าวนิพนธ์ที่มาถ่ายร้านทุเรียนทุกวันเลย
สวัสดีครับแวะแวะมาครับแวะมาครับผมใช่
แวะมาใช่ไหมนี่ไงเห็นไหมอ่าไปตามช่องพี่เขาได้นะคะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
เราจะเห็นได้เลยเนี่ยเวลาเขาถ่าย YouTube
อืม
โอ้ยดูทุเรียนดิ อ่าดูเฮียรักบอกทุเรียนดิ ช่ำช่ำ
สวยสวย
ช่วงนี้เปิด สิบเอ็ดโมงนะคะ
นี่จัดไป
อัปเดตวันนี้โลละสองร้อยยี่สิบบาท
นี่ฟังเลยนะ
อุ้ยเฮียรักทำไมลูกใหญ่จังเนาะเดี๋ยวนี้วันนี้เนาะ
ใหญ่ไหม
ลูกใหญ่มาก จริงดูสิเห็นไหม ใครชอบกินทุเรียนโอ้โห แล้วจะบอกว่าลูกใหญ่นะแต่เนื้อบางนี่คือทุเรียนแก่พอเนื้อบางเสร็จแล้วเนี่ยเม็ดมันจะรีบๆแล้วเนื้อมันจะเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โหโอ้โห เลิศ
<laughs>
คือบอกเลย คนที่มาติดตามใน channel โบกัสเขาบอกว่ามากินร้านนี้เราไม่ผิดหวังเพื่อนหนูอะเฮียรักมาจากไหนรู้ปะมาจากแถวนู้นลาดพร้าวนู้นเขาบอกขับมาถึงนี่เลย
นี่
เขาบอกว่าเป็นลูกสาวพี่
นี่
เอ
ใช่อ่านี่ใช่ใช่
อนี่ไงเห็นไหม นี่ไง ต้องมาตามนะคะ ร้านนี้มาแล้วไม่ผิดหวังเลย
อืม
นี่กินทางบ้านซื้อทีละลูกสองลูกก็ไม่เคยพอเนี่ย คือทุเรียนร้านนี้เขาใส่กัญชานะทุกคนไม่ใช่ เออ
<laughs> กินกินแล้ว
มาแล้วแบบคนติดไงเห็นไหมดูแล้วดูลูกเขาดิ
กินแล้วติดใจใช่ไหม
กินแล้วติดใจไง
อ่า
ไม่งั้นเฮียนิพนธ์เห็นไหมมาทุกวันนะเออ
ใช่ครับใช่ใช่ผมผมต้องแวะมาอัปเดตทุกวันเลย
นี่ไงคุณผู้ชมถ้าใครอยากรู้ราคาทุเรียนก็มาช่องบ่าวนิพนธ์ได้เลยเฮีย
ครับผม นี่ ครับผม
บ่าวนิพนธ์นี่เขาจะไปอัปเดตราคาทุเรียนให้ทุกคนได้เห็นด้วย
ฝาก ครับ
นะคะแล้วก็มีหลายร้านเลยเนาะที่พี่ไปใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ่ะอ่ะดูแต่ละลูกก่อน วันนี้เรามาหากินทุเรียนนะคะ นี่แล้วดูลูกดิทุกคนขาเฮียรักบอกว่าต้องกินแบบทุเรียนแก่ๆใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เปลือกบางๆ เออนะเห็นไหมโอ้ยดูสิ ร้านเฮียรักร้านเจ๊ปางนะคะ มาได้เลยนะคะ ตลาดธนากร โลสองร้อยยี่สิบไม่ซ้ำใครค่ะ นี่ถ้าใครเข้ามาในซอยนี้อย่ามาผิดซอยนะ ร้านทุเรียนเต็มซอยหมดเลยเนี่ย โดร้านนี้แบบเล่นของดีเห็นไหมลูกค้ามายืนออเต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ยเขายืนปอกทุเรียนอยู่อุ้ยดูสิ
อืม
ดูแต่ละลูก สีสวยมากอ่ะใครที่ชอบกินทุเรียนหมอนทองแล้วบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ย เป็นหมอนทองระยองคัดพิเศษเกรด เอ เอเอนะคะ
นี่นี่ฟังฟัง
กรีดไฟนะ
กรีดไป
เขามีบริการโอนได้
กินไปเป็นลูกเลยไหมครับ
มันจะได้
หุยคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเรามาดูดิเห็นไหมคนมารอด้วยคุณแม่นั่งรออยู่ กินทุกวันไม่บ่นเลยทุเรียนเนี่ยอุ้ยดูลูกนี้สิ
อันนี้ขีดไปพี่
ลูกนี้ลูกค้าบอกกรีดไปเป็นลูก
อะไรนะเฮียนิพนธ์
กรีดไปเป็นลูกลูกค้าบอกจะไปกินพรุ่งนี้
อ๋อ นี่ไง
ต้องอย่างนี้เลย
อ๋อ ถ้าใครจะสั่งกินพรุ่งนี้ก็ได้
ครับ
แต่ว่าพร้อมปอกให้เลย ที่นี่เขาส่งต่างจังหวัดไหมเฮียรัก
ส่งครับ
ก็คือถ้าใครจะส่งต่างจังหวัดต้องโทรมาก่อน
แต่ แต่ยังไม่ได้เปิดส่งครับ
ใช่ไหม
เพราะว่า
อ่ายังไม่เปิดส่ง
เพราะว่ายังไม่มีคนส่ง
ตอนนี้ถ้าใครอยากกินมาที่ร้านค่ะ ยังไม่มีส่งออนไลน์นะคะเอ
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็
อ
ส่งส่งส่งในกรุงเทพอย่างเดียว
บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ในกรุงเทพคือส่งได้
ใช่ครับ
subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ที่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
พ่อครับ เหงื่อแตกแบบว่าดูสิ
แจกซิด